จูโร่หยุดอีธานและโฮเมนจากการต่อสู้ เขาอุทธรณ์ต่อโฮเมนโดยบอกว่าทุกคนรู้ว่าเขาไม่ใช่ซิธ โฮเมนขอโทษโดยบอกว่าเขาถูกความมืดกลืนกิน โดยความมืดของผู้อื่นและปิดไลท์เซเบอร์ของตัวเอง จูโร่ขอโทษคาร่าโดยบอกว่าเขาเพิ่งรู้ว่าเจไดหลายคนที่ถูกเรียกมาถูกสังหารโดยซิธ และซิธถูกส่งมาแทน จูโร่อธิบายว่าเขาซ่อนตัวจากการปรากฏตัวเพื่อตัดสินว่าใครคือซิธ เป็นผลให้พวกเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับซีมาพ่อของเธอด้วย จูโร่ขอโทษที่ไม่สามารถช่วยพ่อของเธอได้ จูโร่สัญญากับคาร่าว่าเขาจะช่วยพ่อของเธอ อีธานรู้สึกเสียใจที่เขาไม่แข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะซิธได้ จูโร่ปลอบอีธานว่าเขารอดจากการต่อสู้ เมื่ออีธานถามถึงเจไดคนอื่นๆ จูโร่ก็บอกว่าเขาสัมผัสได้ถึงพวกเขาพเนจรอยู่ที่ใดสักแห่งในกาแล็กซี่ จูโร่บอกคาร่าว่าเธอได้รับคำแนะนำจากกองทัพตั้งแต่ตอนที่เธอเกิด เขาเชิญเธอเข้าร่วมกับพวกเขาในการฟื้นฟูความสงบสุขให้กับกาแล็กซี่ในฐานะเจไดคนที่เก้าเพื่อที่พวกเขาจะได้ก่อตั้งภาคีเจไดขึ้นมาใหม่ กลุ่มก็ออกเดินทางด้วยยานอวกาศและมุ่งหน้าสู่อวกาศ โดยทิ้งวิหารอากาศไว้เบื้องหลัง